คืออย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคือเรื่องนี้มันต้องให้ความเป็นธรรมครอบครัวด้วยนะเพราะตอนแรกเนี่ยก็เข้าใจว่ามันเป็นข่าวที่เพจเขาติดตามช่วยเหลือสังคมเนี่ยเขาคงมีข้อมูลอย่างเพจท่านเปาเนี่ยเขาลงเอาไว้เขาบอกว่ามันมีครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชมฮะเขากำลังตั้งข้อสงสัยว่าจริงหรือเปล่าครอบครัวนี้ทั้งบ้านประกอบกิจกรรมคือถ่ายคลิปมีอะไรกันแล้วก็ขายในกลุ่มทางโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะเหมือนกลุ่มลับปรากฏว่าเรื่องนี้คนก็สนใจเยอะเพราะเดิมทีเนี่ยมันมีข่าวเลยว่าบุคคลเช่นในกอถ่ายคลิปในขอไปมีอะไรถ่ายกับคนในครอบครัวเหมือนแบ่งงานกันทำล่าสุดเนี่ยวันนี้ต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาลงไปตามเรื่องนี้เพื่อจะไปตรวจสอบว่าครอบครัวนี้ทำคลิปลับขายจริงไหมรู้สึกมันจะมีเพจเก่าอยู่นะทีมงานเป็นเพจที่บอกว่าครอบครัวนี้อ่ะแต่ต้องบอกก่อนนะอันนี้คือคำปฏิเสธแล้วจากครอบครัวเพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันออกมาอย่างนี้มันบอกว่าทำนองที่พ่อแม่ลูกหลานเนี่ยในสมาชิกในบ้านร่วมกันทำคลิปลับ ต้องยืนยันอย่างนี้ก่อนนะเราไม่ไปกล่าวหาเขานะเพราะครอบครัวนี้เขาปฏิเสธแล้วแล้วเขาก็ยังสงสัยบอกเฮ้ยทำไมข่าวเนี่ยถึงออกมาแบบนี้วันนี้ต้นอ้อเนี่ยเขาเลยลงไปตามเรื่องนี้พร้อมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งทันทีที่ไปถึงเกิดวิวาทะดุเดือดมากๆเดี๋ยวเอาทีละช็อตก่อนนะดุเดือดถึงขนาดที่ประมาณว่าเขาไปพูดใส่หน้าต้นอ้อใช่ไหมทำนองว่ายังไงบ้างถึงขนาดฉะกันกลางวงสื่อเลย
ใช่ฮะ คือถ้าเกิดว่าในมุมของตัวของคนที่ถูกระบุคือพี่คนโตต้องบอกอย่างนี้ถูกระบุว่าเป็นเหมือนตัวหลักในการทำคลิปขึ้นมาแล้วต้นอ้อเขาก็เลยมีการสอบถามว่าเนี่ย ตัวเองเป็นคนทำจริงใช่ไหมชักชวนน้องจริงๆใช่ไหมได้มีการทำคลิปตามที่โซเชียลเขาว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยช่วงนี้ปรากฏว่าตัวของน้องผู้หญิงพูดออกมาประโยคนึงบอกว่าคือเหมือนพูดไกลๆว่าถ้าในคลิปเป็นหน้าหนูถ้าหนูจะทำเนี่ยมันก็เรื่องของหนูเพราะไอ้ของอันนั้นเป็นของของหนูพี่ไม่มีหรือไงประมาณเนี้ย
อ้าว ของลับนะพี่ไม่มีหรือไงนี่ฮะแต่พูดหยาบ
ของลับอ่ะ ครับ
คุณผู้ชมฮะต้นอ้อก็เลยปรี๊ดแตกคือเรื่องนี้ก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือท่านหนูจะถ่ายของลับหนูแล้วทำคลิปเนี่ยอันนี้มันเรื่องหนูแต่ประเด็นคือเรื่องที่อ้อเขาไปตรวจสอบคือทั้งบ้านหรือไม่ที่ถ่ายคลิปเหมือนกับไปมีอะไรกันแล้วครอบครัวรู้เห็นเป็นใจกันหมดนี่ตอนเปิดศึกฉะกันต่อหน้าสื่อนะฮะเอาฟังเสียงหน่อยสิ
ไม่ทราบหรอกค่ะ
แล้วหนูเดือดร้อนทำไมคุณต้นอ้อไม่มา
เดือดร้อนเรื่องอะไรคะ
เดือดร้อนบุกรุกทางร่างกายครอบครัวหนู
โอ๊ยวันนั้นพี่ไม่ทราบหรอกค่ะ
แล้วพี่บอกว่าพี่จะช่วยเด็กไม่ใช่หรอ
พี่ยังไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลยพี่ยังไม่เคยมีหลักฐานอะไรจากเธอเลย
แล้วหนูจะมากล่าวหาได้ไงคะ
อย่านอกประเด็น
หนูไม่ได้นอกประเด็นค่ะ
กำเงินอย่านอกประเด็น อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหมว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
แล้วพี่ไม่มีเหมือนกันเหรอ
มีเรื่องอะไร ฮะมีแล้วไง ปากอย่างเงี้ย
หนูบอกแค่ให้มาช่วยหนูไม่ได้บอก
คนละประเด็นค่ะ เรื่องนั้นเธอไม่ได้ส่งอะไรมาให้พี่ ไหน
ลืมก็ลืมค่ะ
อย่ามานอกประเด็น
หนูเดือดร้อนทำไมคุณต้นอ้อไม่มา
ฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง แสดงว่าน้องผู้หญิงคนนี้ก็คือหนึ่งในสมาชิกครอบครัว
แล้วพี่บอกว่าพี่ไม่
ต้นอ้อก็เลยท้าบอกเอาไหมดูคลิปไหมว่ามีเธอเนี่ย
แล้วหนูจะมา
ถ่ายภาพลับเฉพาะ
หาได้ไงคะ
จริงหรือเปล่าเอาคลิปไปขาย
อย่านอกประเด็น กำเงินอย่านอกประเด็น
แล้วเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ชื่ออะไรอะนะแต่ก็เรียกกันเพราะว่ากำเงิน
อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหม ว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
แล้วก็เหมือนกับกำเงินสวนกับว่าพี่อ้อไม่มีของลับหรือไง
แล้วไง
อ้อก็บอกมีแต่อย่าเบี่ยงประเด็นประเด็นคือครอบครัวนี้ถ่ายคลิปลับขายจริงหรือเปล่ามันทำกันทั้งบ้านจริงไหมอันเนี้ยลองย้อนกลับไปตอนปลายเทปหน่อยก็ได้ที่เหมือนกับดูเดือด
คนละประเด็น
สุดท้ายตัวกำเงินก็เลยเสียงอ่อยอันเนี้ยลองฟังดูดิเนี่ยอ่ะ
ไหน
ลืมก็ลืมค่ะ
อย่ามานอกประเด็น
คือล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับเห็นบอ
หนูเดือดร้อนทำไมคุณต้นอ้อไม่มา
เดือดร้อนเรื่องอะไรคะ
กว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือลืมบอกพื้นที่นี้คือน้ำหนาวนะครับเพชรบูรณ์เพราะเขาบอกสมาชิกในบ้านหลังนี้มี9คนแล้วก็ทำเหมือนกับเป็นขบวนการถ่ายคลิปโป๊แล้วเอามาขายอันนี้ตามข้อสังเกตนะจนกระทั่งวันนี้หลายหน่วยงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบต้นอ้อก็เลยตามไปที่โรงพักแล้วก็มีเจ้าหน้าที่พม.เนี่ยมาด้วยเนี่ยนะครับสุดท้ายพี่ของครอบครัวนี้ก็เลยออกมาเปิดศึกกับต้นอ้อล่าสุดเนี่ยทางด้านของต้นอ้อเองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าเบื้องต้นพม.เนี่ยมีการไปตรวจสอบครอบครัวนี้สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ปลอดภัยกับเด็กส่วนเรื่องที่ว่าครอบครัวนี้ทำคลิปโป๊ของลูกๆขายจริงไหมเดี๋ยวกำลังจะตรวจสอบอันนี้อีกช็อตหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่เพิ่งเปิดขึ้นมาเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดเสียงเนี่ย
ไม่ได้เคยใส่ใจดีนะ พี่มาเพราะเธอทำ เขายอมรับ
เมื่อกี้นี้กลับไปที่คลิปเมื่อกี้ตอนท้าย ที่มีการเปิดศึกกันเนี่ยเห็นไหมฮะนี่อันไหนมีใช่ไหมถ้ามีเปิดขึ้นมา
แต่พี่มาเพราะเธอทำผิดกฎหมาย
หนูไม่ได้ปากดีหรอกเนี่ยคนปากดีเขาพูดอย่างนี้หรอ
ไม่เป็นไรพี่ได้พยานอยู่ในกลุ่มลับเธอมาแล้วเดี๋ยวรอดู
กลุ่มลับหนูไม่มีค่ะหนูไม่ได้สร้าง
ไม่เป็นไรเธอจะลบออกเขาก็เอากลับมาได้
ค่ะ
โทรศัพท์จะทุบทิ้งเขาก็เอากลับมาได้
มันไม่ใช่เรื่องจริง
พ่อไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดเลยคุยกับลูกพ่ออยู่
ว่าไปว่าพี่ก็ย่อมเจียวน้ำลาย
เขายอมรับเองว่าเขาทำ เขายอมรับเองว่าเขาทำนะ
ยอมรับตั้งแต่ทีแรกน้องยอมรับตั้งแต่ทีแรกที่พ่อ
แต่เขาไม่ยอมรับว่าเอาน้องมาทำแต่คลิปมันมีทั้งพวกคุณมีทั้งแม่มีทั้งเธอ
มีปากไหมล่ะคะว่าแล้วหนูได้มีปากไปบอกน้องไหมมาทำกับพี่สิเนี่ยมาทำกับพี่สิหนูได้พูดไหม
นี่ เรียนจบม.ไหนมาเนี่ย
ป.6 ค่ะ
ฮะ
หนูไม่ได้เรียนจบสูงหรอกค่ะ
ไปศึกษามาหน่อยกฎหมายมันมีกับเงินมันไม่ใช่ว่าเธอบอกว่าเรือนร่างของเธออวัยวะของเธอของน้องเธอเธอจะเอามาทำแบบนี้ก็ได้ เธอจะทำกับผัวเธอไม่มีใครว่า
คุณผู้ชมครับเนี่ยต้นอ้อพูดผมไม่ได้เข้าข้างต้นอ้อนะแต่สิ่งหนึ่งตรรกะของน้องผู้หญิงคนนี้มันดูเหมือนอันตรายกับสังคมทีมงานต้องเปิดคลิปเมื่อกี้นะที่ต้นอ้อกำลังพูดสำคัญมากเพราะพ่อของน้องผู้หญิงพ่อกำเงินเนี่ยอยู่ด้วย
อืม ครับ
เหมือนกับประมาณต้นอ้อไม่ต้องพูดเพราะในคลิปมันมีแม่นะฮะแม่คือลูกสาวกำลังโจ๊ะพึมๆเนี่ย
อ่า อืม
ยายแม่ก็อยู่ในคลิปตามที่ต้นอ้อเขากำลังบอกคุณผู้ชมมันเป็นไปได้ยังไงอะครอบครัวมีเซ็กกันผัวกับเมียมีอะไรกันเนี่ยต้นอ้อบอกมันไม่ว่าแต่ไอ้นี่มีอย่างละน้องเธอใช่ไหม
ใช่
น้องเธอมาโจ๊ะพึมๆแล้วแม่ก็อยู่ในคลิป
อืม
พ่อก็เหมือนกับแหมพ่อนี่ตอนแรกนะอัดคลิปลง TikTok เลยนะผมนั่งดูอยู่ด้วยนะบอกจะฟ้องให้หมดเลยปรากฏว่าวันนี้ตอนที่เจอกันซึ่งหน้าเนี่ยอ้าวดันยอมรับ
ใช่แต่ว่าพ่อเนี่ยคือยอมรับว่าหน้าเนี่ยใช่ลูกจริงๆมันมีช่วงหนึ่งคุณต้นอ้อเปิดคลิปให้ดูเลยบอกพ่อลองดูคลิปแล้วก็เปิดคุณต้นอ้อเปิดให้ดูเสร็จคุณพ่อบอกว่าหน้าน่ะใช่ลูกผมแต่คลิปน่ะมันถูกตัดต่อ
มีเหรอ
นี่พ่ออ้างแบบนั้น
คลิปมันตัดต่อได้หน้าลูกสาวแต่ไอ้โจ๊ะพึมๆเนี่ยโดนตัดต่อ
อืม ใช่แล้วคุณต้นอ้อ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนที่เถียงกันอยู่เนี่ยเห็นบอกว่าต้นอ้อตอนที่เขาเห็นคลิปเขาบอกมีแม่เดินเข้ามาในเฟรมด้วย
ใช่คือในคลิปบางคลิปมันมีคุณแม่อยู่ด้วย
อันไหนฟังนี่อันนี้คือพ่อกำลังหักล้างว่าเป็นคลิปโดนตัดต่อ
กำลังบอกว่า ตัดต่อ
ลองฟังหน่อยสิมันตัดต่อยังไงโจ๊ะพึมๆเนี่ย
ลูกตัวเองไหม
เออ ก็น่าใช่ครับผม น่าใช่
ใช่ไหม ลูกชายลูกสาว
น่าใช่
ชวนคนเข้ากลุ่มลับคือคลิปโป๊
แล้วไอ้คลิปที่กล่าวหาผมอ่ะ ผมกำลัง
อันนั้นของพ่อเรื่องของพ่อไม่ใช่ค่ะ
ผม
ผู้ชมครับเรื่องนี้เอาจริงนะถ้าสมมติโดนตัดต่อจริงก็เข้าใจนะ แต่ถ้าไม่ได้โดนตัดต่อถ้านะนี่คือเรื่องเลวร้ายมากๆในคลิปเนี่ยเอางี้เราเปิดออกอากาศไม่ทีมงานไม่ต้องเอาตัวเอามาเปิดนะเซ็นเซอร์ก็ไม่ได้เด็ดขาดนะ มันเป็นอะไรใครเอากับใครใครมีอะไรกับใคร
คืออย่างนี้พี่น้องเนี่ยคือกำเงินที่ว่าเนี่ย21แล้วเขาจะมีน้องเล็กสุดเนี่ยประมาณ10ขวบเขาบอกว่า ทั้งหมดเนี้ย6คนก็คือทั้ง21ทั้งอายุ18ทั้งอายุ15ทั้งอายุ12เป็นพี่น้องกันหมดนะมันมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
โอ้โห
เหมือนถ่ายคลิปอะและเอาคลิปนั้นอะไปขายบางคลิปไม่ใช่แค่2คนนะมี3 คน4คน
โอ้ พี่น้องเนี่ยนะ
เป็นพี่น้องกันเอง
หมายความว่าพี่กับน้องมีอะไรกัน
ถูกต้อง
แล้วก็มีการถ่ายคลิป
ใช่
โทษนะไม่ได้ทะลึ่งนะก็พูดกันตรงๆนี้แหละคือเหมือนสวิงกิ้งอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
เฮ้ย แล้วมันเป็นพี่น้องกันเอ๊ะเสียงอันนี้ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมตัวนี้อันนี้เขาฟังหน่อยดิที่พ่อเขาเถียงว่าโดนตัดต่ออีกเอาเปิดหน่อย
แต่ว่าคลิปเมื่อกี้ลูกตัวเองทั้งนั้นเลยนั่งโฆษณาชวนคนเข้ากลุ่มเนี่ย
ใช่ไม่น่าใช่
หรือจะดูคลิปลูกชายอีกไหมอะมีนะ
ผมได้พูดน่าใช่ แต่ว่าเขาตัดต่อ
คลิปมันตัดต่อไม่ได้พ่อ
ต้องเอาไปตรวจสอบครับทุกอย่างต้องตรวจสอบ
ในส่วนนั้นตำรวจทำงานไปค่ะแต่ในส่วนตอนนี้มันมีภาพเด็กออกมาต้องคุ้มครองเด็กค่ะพ่อ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะคือจริงๆวันนี้ จริงคืออย่างนี้แม่จะพูดยังไงดีเอาเป็นว่าหลักฐานที่เขาส่งให้ตำรวจเด็กอายุต่ำสุดเท่าไหร่
อายุ10ขวบครับที่อยู่ในร่วมวงนี้ด้วย
โอ้โห แต่ต้องบอกก่อนครอบครัวเขาปฏิเสธถูกไหมแต่ต้นอ้อบอกหลักฐานเด็กอายุต่ำสุดในคลิปคือ10 ขวบ
10ขวบใช่
พี่น้องมามีอะไรกัน แล้วก็ขายกลุ่มลับ โอ้โหนี่มันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองนี้เดี๋ยวมีเสียงต้นอ้อด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจต้องจัดการคือถ้าไม่ได้ตัดต่อต้องจับให้หมดนะฮะแล้วพม.ต้องลงมาดูเด็ก
ครับ
มีเสียงต้นอ้อตอนให้สัมภาษณ์หน่อยแล้วลองฟังหน่อยฮะ
ต้องคุ้มครองเด็กค่ะพ่อแต่ว่าคิด
เนี่ยเป็นคนนำเรื่องราวดีกว่านะคะมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กในการตรวจสอบแต่ในส่วนของบ้านพักเด็กเนี่ยเขาก็จะมาแยกเด็กมาไว้ในความคุ้มครองของรัฐ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ตรวจสอบในเรื่องของสิ่งที่กระทำที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายว่าจะทำความผิดอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าในการคุ้มครองเด็กวันนี้ก็เริ่มแรกก็เป็นไปด้วยความยากหน่อย เพราะว่าทางพ่อเขาเนี่ย
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นพ่อเขาปฏิเสธคืออย่างนี้ต้องกลับมาให้ความเป็นธรรมพ่อเขาด้วยนะฮะเพราะเราต้องฟังความสองด้านอย่างที่บอกคือวันนี้ต้นอ้อก็มีหลักฐานตำรวจก็น่าจะมีหลักฐานพิสูจน์ได้ใครกำลังโกหกเพราะกำเงินตอนที่กำลังเถียงกับต้นอ้อเนี่ยมีบางอันหลุดออกมาด้วยนะฮะขอเปิด
ครับ
TikTok ที่พ่อแกลงคลิปหน่อย คือสมมุตินะถ้าครอบครัวนี้ไม่ได้แบบมีอะไรกันเองในบ้านนะฮะทั้งพี่ทั้งน้องมามีอะไรกันแบบเป็นหมู่แล้วลงคลิปเนี่ย ก็น่าเห็นใจแต่ประเด็นถ้าสมมุติเกิดทำจริงแล้วจะกล้ายืนเรียงกันหน้ากระดานแบบนี้เลยเหรออันนี้ก็ได้ความเป็นธรรมพ่อเขาขนทั้งครอบครัวมาแถลงข่าวผ่าน TikTok
ใช่
โดยเขากำลังจะบอกว่าครอบครัวเขาเนี่ยพี่น้องไม่ได้เสียกันแล้วไม่ได้แบบเป็น swinging เพื่อจะมาขายคลิป
อืม
เขาจะฟ้องให้หมดใครทำครอบครัวคุณพ่อเสียหายเพื่อความเป็นธรรมกับพ่อต้องฟังเสียงพ่อชี้แจงบ้างฮะ
นะครับ ผมจะมาชี้แจงนะครับ เรื่องที่เขากล่าวหาผมนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงสักอย่างเลยครับผม นะครับ คนที่มากล่าวหาผมน่ะ ผมจะดำเนินคดีทุกคนเลยครับผมนะครับ นี่ของจริงครับผมเนี่ยของจริง
กล่าวหาหนูค่ะ หนูไม่ได้เป็นคนทำนะคะ
หนูก็ไม่ได้เป็นคนทำเหมือนกันค่ะ ใครที่บอกว่าหนูทำนะคะ หนูจะดำเนินคดี
กล่าวหาหนูค่ะ หนูไม่ได้
คุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ก็เลยเปิดศึกกันระหว่างต้นอ้อกับทางด้านครอบครัวนี้อันนี้คือน้องผู้ชายที่ถูก ขึ้นตัวอย่างหน่อยที่น้องผู้ชายที่ถูกระบุว่ามีเซ็กกับพี่สาวป่ะ
ใช่ใช่ฮะ
ที่เขาขอชี้แจงว่าพี่กับน้องไม่ได้มีเซ็กกันแล้วอัดคลิปเนี่ยนะฮะเปิดเสียงหน่อย
ผมนะครับ
ออกมาชี้แจงนะครับ เรื่องที่เขากล่าวหาผมว่าผมมีพสพกับพี่สาวนะครับ ผมจะออกมาชี้แจงว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยนะครับ คนที่กล่าวหาผมนะครับ ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
คนที่มากล่าวหาผมนะครับ มันไม่เป็นความจริง ใครที่กล่าวหาผม ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นี่ครับคุณผู้ชมฮะตอนแรกผมนั่งดูคลิปนี้ผมก็งงเพราะเอ๊ะพสพคืออะไรนั่งนึกตั้งนานอ๋อเพศสัมพันธ์เขาย่อใครที่กล่าวหาผมว่ามีพสพกับน้องกับพี่ผมจะฟ้องให้หมดเนี่ยนะฮะเป็นคำชี้แจงของพวกเขาเดี๋ยวพิสูจน์กันไม่ยากนะฮะเทคโนโลยีสมัยนี้มันดูออกว่าอะไรตัดต่อไม่ตัดต่อเนี่ยนะฮะแล้วเอาจริงเดี๋ยวเช็คเส้นสายทางการเงินก็รู้ว่าโอนเข้าบัญชีใครเนี่ยนะฮะ
ครับ